กูป้องแมนครับ วันนี้กูป้องแมนมาถึง เขาเรียกหอดูนกแล้วนะครับ ที่จังหวัดปัตตานีครับผมอยู่ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ วิทยาเขตปัตตานี ก็จริงๆบริเวณนี้จะเป็นป่าชายเลนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูครับว่าป่าชายเลน แถบๆนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็อุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ช่วงนี้เป็นน้ำลดครับ ก็เลยทำให้ยังเห็นเป็นเลนอยู่ ถ้าเป็นช่วงน้ำขึ้นเนี่ยครับเราก็น่าจะเห็นเป็นปลาหรือว่าพวกปูอาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับ ที่เห็นไปไกลๆตรงโน้นเนี่ยครับ ก็จะเป็นต้น ลำพูครับนะครับ หรือว่ากงกลางไม่แน่ใจ นะครับ ซึ่งได้ปลูกไว้เป็นป่านะครับ เดี๋ยว พาไปดูหอดูนกกันครับ ตรงโน้นว่า เป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราเดินจริงๆทางเดินตรงนี้ สบายมากครับ เป็นแผ่นซีเมนต์นะครับ แล้วก็ วางไว้ แต่ถ้ามีงบมากกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะทำเป็นทางเดินไม้ที่ดู มั่นคงกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วครับ อย่างนี้ โอเคก็เดินทางเดินไม่ยากครับ แต่วันนี้อากาศ โน้นครับ ที่เราเห็นไปข้างหน้าเนี่ยครับ ก็จะเป็นหอดูนกครับ ก็ทำไว้2ชั้น จริงๆแล้วน่าจะเงียบกว่านี้เนาะถ้าเรามาดูนกนะครับ แล้วก็ควรจะใส่เสื้อไม่มีสีฉูดฉาดนะครับ สีกลมกลืนกับธรรมชาติ ก็จะเป็น หอซีเมนต์ ครับ สูงประมาณสัก5เมตรครับตรง5-6 เมตรได้ครับ ก็ขึ้นไปดูเมื่อกี้คลิปแรกที่ผมมาถึงนะครับ ผมได้ขึ้นไปพาขึ้นไปดูแล้วนะครับ โอเคครับ นี่หอดูนกปัตตานีครับผม